สื่อประชาสัมพันธ์ ข่าวสาร กิจกรรม โรงเรียนบ้านดงหมูชัยเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 ประจำวันจันทร์ที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ผู้อำนวยการปัญจพลแสงคำไพ ตรวจเยี่ยมนิเทศการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านดงหมูชัยเจริญ ดังนี้ พบปะคณะครู ผู้บริหาร ให้นโยบาย จุดเน้น แนวทางการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 อ่านออกเขียนได้ 100% เข้าเยี่ยมห้องเรียนพิเศษ โรงเรียนบ้านดงหมูชัยเจริญ ได้คัดนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ที่อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ มาเรียนรวม โดยได้มอบหมายให้คุณครูมาลาวันประพันธ์ เป็นคุณครูประจำชั้น ในการจัดการเรียนการสอน พบปะแม่ครัว เข้าเยี่ยมนิเทศโครงการอาหารกลางวันนักเรียน นิเทศห้องเรียน บริเวณอาคารสถานที่ ประเมินความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน ตามจุดเน้น โรงเรียนสวย ห้องเรียนงาม ห้องน้ำสะอาด ของผู้อำนวยการปัญจพลแสงคำไพ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 เรียนดีมีความสุข จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน